โอ้โห
ว่า
อ้าว
บันเทิงเลย
อันนี้ครับมีอะไรครับ
ไม่ทันเลย
มีอะไรเกิดขึ้นครับ
กาแฟร้อนเด้อ
กาแฟร้อนเหรอครับ
กาแฟร้อนกาแฟร้อน
เดี๋ยว อะไรกิน ใส่บาตรเสร็จแล้วก็ มีบุญต่อ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้ชิมกาแฟดำ
อ๋อ
เมื่อกี้เราชงกาแฟแล้ว
นี่ครับพี่กี้ก็มาแล้วนะครับ
ทำอะไรกันไม่รู้นะเมื่อกี้มาไม่ทันนะ FC เห็นแวบ
เขาคิดถึงกันเขาก็เลยกอดกัน
ไม่ ขนาดผมยืนอยู่ตรงนี้ผมยังไม่ทันเลยพี่นาย
ๆอ้าวเหรอ
ใช่
สายฟ้ามาก
ฟาดเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเลยอ่ะ
ดี
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ FC
นี่มีเด็กต้องหันตัวเช็ค ร่างกาย
แล้วมีอะไร
ไม่ต้อง
โอ้โห นี่นึกว่าเสียงใครนะครับโอ้โห
นั่นเอากันเองเลย
นึกว่าเสียงใครนี่นะครับลุงจิมมี่สุดหล่อของผมนะครับ โอ้ยร้องเสียงโอ้โหหวานมาแต่ไกลเลย
เป็นไงเมื่อคืน ม่วนไหม
ม่วนอยู่ครับ
โอ้
ขายของอยู่
ครับก็
ม่วนเลยขายผ้าอยู่
ขอบคุณนะครับที่มาเป็น
เมื่อคืนนี่
นี่นะครับสุดหล่อของผม นั่นคือภาพบรรยากาศที่หน้าร้านกาแฟ
ยุ่งอยู่ อะไรครับ
กกอกนะครับ
เห็นสาวแล้วหันกล้องไปหาสาวเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ไปอยู่นี่แหละ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ร้านกาแฟกกอกเรานะครับ ก็ขอขอบพระคุณไปอย่างสูงนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผม
ชวนชมร้านกาแฟค่ะสวัสดีพี่ซาร่า
นี่ครับก็ร้านกาแฟนะครับมันก็
ค่ะจะสั่งกาแฟคุณกีค่ะวิวสองชั้นสวยมากเดี๋ยวหนูจะพาขึ้นไปนะคะชั้นที่สองนะคะจะสั่งกาแฟคุณกีนะคะมาค่ะ
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศหน้าร้านกาแฟคุณกินะครับก็
ฤดูกาลนี้นะคะเปิดประเทศแล้วเราต้องเปิดซับในกระเป๋าตัวทุกคนด้วยนะคะเปิดซับออกมาค่ะ
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับหน้า
จับจ่ายใช้สอยค่ะ
ร้านกาแฟคุณกินะครับสวยมากเลยนะครับ
08
มาเข้ามาแล้วนะครับก็
916 62
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับก็ร้านกาแฟคุณกินะครับก็ดูนะครับมี2ชั้นนะครับมีอยู่2ชั้นนะครับ
มันเป็นฤดูกาล จ่ายแล้ว
มีทั้งชั้นลอยนะครับแล้วก็ชั้นล่างนะครับ
ว่าจะต่อ
นี่ครับก็ บริเวณหน้า ก็ชมบริเวณหน้าร้านคุณกิกันก่อนนะครับสวยงามมากเลยนะครับ FC ทุกท่านนะครับ
อยู่นั่นเลย
นะมีที่นั่ง
สวัสดีครับพี่นัท
ดื่มกาแฟแบบชิลๆนะครับจะนั่งข้างหน้าถ่ายรูปชิลๆก็ได้นะครับนะนี่นะครับมีจะถ่ายรูปแบบชิลๆนี่ก็ได้นะครับมีทั้ง
กินกาแฟมั้ย
ค่ะนี่นะคะ
ครับผม ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับนี่นะครับ นี่ ผู้
จัดให้นะคะเลิศเลิศเลยนะ
เจ้าของร้านใจดีนะครับมา
กาแฟดำก็เธอเนาะ
จะยังไงได้หมดค่ะ
กาแฟดำลองดูเนาะ
จะลองดูปกติหนูไม่กินกาแฟนะคะวันนี้หนูขอจัดค่ะ
โกโก้ก็มีเธอ
อันนี้ก็จะเป็นกาแฟกุกกอกค่ะสวัสดีค่ะอิซาร่าสวัสดีค่ะพี่จินตลา
นี่นะครับก็ วันนี้นะครับเจ้าของร้านสุดหล่อก็จะ
กาแฟโกโก้
เลี้ยงกาแฟนะครับเจ้าของร้านสุดหล่อก็จะเลี้ยงกาแฟนะครับ
เดี๋ยวหนูจะพาขึ้นไปชั้นสองนะคะดูสิ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชั้นสองขออนุญาตเลย
นี่นะครับเจ้าของร้านสุดหล่อก็จะเลี้ยง
ชั้นที่หนึ่ง
กาแฟด้วยนะครับนะ
เดินขึ้นไปใช้บันไดขั้นที่หนึ่งขั้นที่สอง
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศในร้านนะครับของคุณ กาแฟกกอกนะครับนี่นะก็ เป็นบรรยากาศนั่งชิลนะครับนะเป็นบรรยากาศนั่งชิลนะครับ นั่งชิลๆเลยนะครับนะ เอา นี่ครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับ FC ทุกๆท่านนะครับ นี่ครับแล้วก็ FC ท่านใดนะครับที่ต้องการ สั่งผลิตภัณฑ์นะครับกาแฟ นะครับก็สั่งได้เลยนะครับนี่นะครับที่กาแฟกกอกเรานะครับนะ นี่นะครับ นี่นะครับโทรสั่งได้เลยนะครับที่083นะครับ083 569นะครับ7899นะครับนี่เบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็ไลน์นะครับไลน์นะครับก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์อีกเบอร์หนึ่งนะครับนี่นะครับที่ ไลน์นะครับแอด ไลน์นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับก็คือ0641536669นะครับมี63ตัวนะครับ0646 153 6669นะครับ แท่านใดที่ต้องการสั่งผลิตภัณฑ์ของกาแฟกกอกนะครับก็ โทรสั่งหรือไลน์เข้ามาได้เลยนะครับถ้า แล้วอีกอันนึงนะครับที่จะเป็นช่องทางการติดต่อนะครับก็คือ Facebook นะครับกาแฟกกอกนะครับนี่นะครับก็เชิญเข้ามาได้เลยนะครับนะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์นะครับของลูทีนแซดนะครับFC ท่านใดที่สนใจลูทีนแซดนะครับ นี่นะครับก็มา สั่งได้เลยนะครับ มาได้เลยนะครับนะนี่นะครับ นี่ครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับอาหารเสริม สุขภาพนะครับลูทีนแซด by มั่งมีนะครับ มาไม่ว่าจะเป็นซินิเฟต ลูทีนแซดนะครับแล้วก็ สารสกัดจากกระชายขาวนะครับนี่นะครับก็จะ เป็นผลิตภัณฑ์มันนะครับก็จะมีเบอร์โทรด้วยนะครับนะเบอร์โทรนะครับนี่นะครับ ขอดูเบอร์โทรสักนิดนึงนะครับนี่นะ
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ถ่ายเลย
นี่นะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็รอกาแฟ นี่นะคะ มุมสวยๆของคุณ
นี่ครับก็เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อนะครับก็คือ098นะครับ845 5571นะครับ098 845 5571นะครับแล้วก็
ตรงนี้ที่นี่
แต่ว่าปกติไม่กินกาแฟ
Line แอดนะครับ Line แอด
ไม่ กินกาแฟหนูไม่กินกาแฟหนูไม่กินน้ำอัดลมหนูกินแต่น้ำเปล่ากับน้ำมะพร้าว
ลอง32ดูเนาะ
จ้ะ
ว่าสำหรับคนไม่กินกาแฟ
แต่หนูกินได้เพราะมันว่าหนูกินเมื่อไหร่หนูกินได้นะคะ
add by มั่งไลน์นะครับไลน์ add by มั่งมีนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับไลน์ add by มั่งมีนะครับ FC ท่านใดที่ต้องการ
จากวัน
จะสั่ง
แห่ง
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
รัก
ของรูทิน
ใจน้อง จ้า
อาหารเสริมเพื่อสุขภาพของรูทินแซดนะครับอาหารเสริมนะครับก็เชิญเข้ามาได้เลยนะครับ นะครับก็เป็นบรรยากาศของกาแฟกกอกเรานะครับ FC ทุกๆท่านนะครับ
จากตอนเช้าๆนะคะ กาแฟกรอบนะคะ
ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้ตอนนี้นะครับผม
แล้วก็รอกาแฟจากคุณ
นะครับก็ ตอนนี้นะครับคุณกีก็กำลังชงกาแฟอยู่นะครับนะ
มาตอนนั้นเขาไปเนี่ยเขาไปบ้านอยู่ดีมาตอนนั้น
ครับผมก็ขอบคุณไปยัง
ไม่แพ้
พี่ชิดลงคลิปอยู่
ว่าแมนว่ามันมือขึ้นดิ
แต่นี่เข้าไปทำไม่นั้น
ว่ามันมือขึ้นดิข้างก้อนที่มากเห็นไหม
ท่อมันเสียท่อมันพังอะนะ
อ๋อข้างก้อนที่มากเขาไปอยู่ไปบายปูพญานาคอยู่ห่างอยู่
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับใน
พี่ชีแล้วคือลงคลิปไว้เถอะ
บริเวณ ร้าน คุณกินะครับ
สวัสดี FC ค่ะเราอยู่ที่คาเฟ่กาแฟกกอก
นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับผม นี่ครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับที่ทุกท่าน ครับ นี่ครับ นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ FC ทุกท่านนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณไปอย่างสูงนะครับนี่นะครับ
สวัสดี 193 ท่านนะคะวันนี้เราจะมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำนะคะ
นี่ก็เป็น
พรีเซนเตอร์
คือลงไปทายไก่แท้
อ๋อมันก็ถึงเห็นวิวเนาะเขาก็จะแนะนำเขาก็ทำแบบนี้เขาจะไปนั่ง
อ๋อ
นี่นะครับผม
ทำแบบนี้เนาะ
เดี๋ยวขออนุญาตเอาช้อนก่อนนะ
จะ
นั่งกินกาแฟที่กกอก
วันนี้เราจะมาโฆษณานะคะเราจะมาทำผลิตภัณฑ์ดีๆจากคนที่ไม่กินกาแฟนะคะ
นะครับก็เป็นบรรยากาศนะตอน
มาดูความรู้สึกของน้องเคซี่นะคะจากคนที่ไม่กินกาแฟนะคะ
เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับคลิปนี้ครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เรานั่งอยู่หน้าร้าน